โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะอยู่กับยาน Archangel ลำที่ 2 อย่าง Dominion กัน คลิปนี้เนี่ยไม่น่าจะยาวนะครับ เนื่องจากว่า Dominion นั้นมันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Archangel ลำเดิมเลย ก็มันคือ Archangel เหมือนกัน ก็แค่เปลี่ยนสีกับเปลี่ยนบางอย่างไปเล็กน้อยเท่านั้นเอง โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Dominion ถูกสร้างขึ้นมาในปี Cosmic Era ที่ 71 หรือว่าเนื้อเรื่องของ Gundam Seed พอดีครับ จะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนเนื้อเรื่องเหมือนกับตัวของ Archangel ซึ่งตัวของยานเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากการนำข้อมูลของ Archangel มาสร้างต่อนะครับ ตอนที่ Archangel เดินทางจากเฮลิโอโปลิสมาที่โลกเนี่ย ก่อนที่จะลงไปสู่โลกเจ้าตัวได้ไปรวมตัวกับกองเรือที่ 8 ครับ ในตอนที่รวมตัวกับกองเรือที่ 8 ได้มีการส่งข้อมูลของ Strike Gundam และส่งข้อมูลของ Archangel ให้กับกองเรือนั้น ตัวของทางกองเรือก็ได้มีการส่งข้อมูลให้กับทางของกองทัพโลก ข้อมูลที่ได้ไปก็ไปสร้างเป็น Dagger หรือว่า Strike รุ่น Mass Product กับสร้าง Dominion ซึ่งก็คือ Archangel ลำที่ 2 ขึ้นมา ความแตกต่างของ Dominion กับ Archangel ก็จะมีอยู่เพียงไม่กี่อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือบริษัทที่สร้างนี่แหละ ตัวของ Archangel เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากการที่กองทัพโลกและบริษัทของออมนั้นร่วมมือกันพัฒนาใช่ไหมครับ ส่วน Dominion กองทัพโลกได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการก๊อปวางเลยครับ สร้างเป็น Archangel ลำที่ 2 ขึ้นมาจากข้อมูลของ Archangel ลำแรกแบบเป๊ะๆไม่ได้มีผิดเพี้ยนเลย ขีดความสามารถของมันนั้นจึงเหมือนกันทุกประการครับ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอย่างที่เราบอกไว้ ไปต่อกันที่ความแตกต่างอย่างที่ 2 ดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอก มันจะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกเลยก็คือตรงส่วนสะพานเดินเรือครับ ส่วนสะพานเดินเรือมันจะมีเสาอากาศ ซึ่งเสาอากาศของ Dominion นั้นมันจะไม่เหมือนกับเสาอากาศของ Archangel เนื่องจากว่าเสาอากาศนั่นเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะครับที่ถูกใช้งานในปี Cosmic Era ที่ 71 ซึ่งมันจะมีศักยภาพที่เหนือกว่าเซ็นเซอร์มันจะไกลกว่าตรวจจับสัญญาณได้ดีกว่า นี่จะเป็นจุดที่ตัวของ Dominion นั้นเหนือกว่า Archangel นั่นเองครับ Archangel มันถูกสร้างขึ้นมาก่อนตั้งหลายปีไง มันก็ต้องมีของที่อัปเกรดตามกาลเวลาอยู่แล้ว ต่อไปคือจุดแตกต่างจุดที่ 2 ครับ จุดที่ 2 ก็คือตรงส่วนปีกด้านหลังของยานเลย ปีกด้านหลังของยานเนี่ยตัวของ Archangel มันจะมีตัวของตะปุ่มสีเหลืองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำหาอะไร เพราะมันก็ไม่เคยมีการอธิบายเอาไว้ในหนังสือเล่มไหนเลยว่าอิตะปุ่มสีเหลืองนั่นเอาไว้ทำอะไรกันแน่ครับ ตัวของ Dominion เนี่ยตัดทิ้งไปเลยเว้ย กลายเป็นว่าไม่มีซะงั้น ตัดทิ้งเนี่ยคงเพราะมันไม่มีประโยชน์จริงๆละมั้ง ต่อไปจะเป็นความแตกต่างอย่างที่ 3 ครับ คือหน้าที่ Archangel เนื่องจากว่ามันเป็นยานลำแรกนะครับที่มีการสร้างขึ้นมาของทางกองทัพโลกเนี่ยจึงยังไม่ได้มีการกำหนดหน้าที่ของตัวยานอย่างชัดเจนครับ ยานเนี่ยเป็นยานขนส่ง Mobile Suit แล้วก็ให้เป็นยานรบจู่โจมพิเศษก็เท่านั้นเอง แต่ว่าตัวของ Dominion เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นอกเหนือจาก 2 อย่างที่เราว่ามา นั่นก็คือมันจะมีหน้าที่อย่างที่ 3 อยู่ด้วย หน้าที่อย่างที่ 3 ของมันก็คือเป็นเรือธงบัญชาการของกองยานครับ หน้าที่เดียวกันกับยานอากาเมนอนเลย ความแตกต่างสุดท้ายก็คือสีของยานที่ตัวของ Dominion จะเป็นสีดำ Archangel จะเป็นสีขาว ออกแบบให้มันสีตัดกันครับเพื่อแยกแยะออกนั่นแหละนอกเหนือจากพวกนี้ความสามารถของมันก็จะเหมือนกับ Archangel เป๊ะๆเลยครับ ก็คือเป็นยานที่สามารถต่อสู้ได้บนอวกาศบนฟ้าและลอยน้ำได้ เกาะจะเป็นเกาะลามิเนตที่สามารถป้องกัน beam ได้ เครื่องยนต์ขับเคลื่อนของยานเป็นเลเซอร์ฟิวชั่น มี thruster ขนาดใหญ่ 6 ตัว ขนาดเล็ก 12 ตัว และยานมีระบบแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานของยานได้เหมือนกันครับ สะพานเดินเรือมีอยู่ 2 ห้อง คือห้องบัญชาการหลักและห้อง CAC ควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัติทำให้ลูกเรือนั้นใช้งานได้ง่าย ยานมี linear catapult 2ตัว ซึ่งใช้ในการปล่อยตัว Mobile Suit และมี hangar ที่ใช้ในการเก็บ Mobile Suit ได้ถึง 6 ตัว พร้อมกับโมเบียสซีโร่และสกายแกสเปอร์อีก 8 ลำ อาวุธของยานก็จะเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือปืนใหญ่โพซิตอนอย่างโรเอนกิน 2 กระบอกก็อดฟิต 2 กระบอก linear cannon หรือว่าปืนเร็วกัน 2 กระบอกซีวิสปืนกลต่อต้านอากาศยาน 16 กระบอก missile launcher ต่อต้านอากาศยาน 16 ช่องยิง และ missile ขนาดใหญ่ใช้ในการจู่โจมอีก 24 ช่องยิง เหมือนกันเป๊ะๆครับไม่มีความแตกต่างอะไรกันอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าให้ความแตกต่างกันมากที่สุดก็คือตอนที่ Archangel เข้าสู่ภาค Destiny ที่ตัวของ Archangel นั้นจะได้รับการอัปเกรดจากทางออฟให้สามารถยิงตอร์ปิโดและดำน้ำได้ ห้องและสิ่งอำนวยความสะดวกของยานก็จะเหมือนกับยานรบทั่วไปนะครับ ก็จะมีห้องนอน ห้องกินข้าว ห้องอาบน้ำจบแค่นั้นครับ ไม่มีห้องอะไรเพิ่มเติมไม่เหมือนกับ Archangel ในช่วง Destiny ที่มึงอัปเกรดซะเวอร์วังอลังการ ต่อไปเราจะพูดถึง Archangel ลำที่ 3 นะครับ Archangel ลำที่ 3 เนี่ยเรียกได้ว่ามันมีตัวตนอยู่จริง แต่แค่เราไม่ได้เห็นมันมาปรากฏตัวก็เท่านั้นเองครับ เบาะแสเกี่ยวกับยานลำนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือในเวอร์ชันเกม SD Gundam G Generation Advance มีการพูดถึง Archangel ลำที่ 3 โดยมันจะใช้ชื่อว่า Archangel ไข่ซึ่ง Archangel ไข่ลำนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาจากทีทานนะครับ เป็นบทของเกมนะภาค Advance คือการเอา Gundam Seed กับ Gundam UC Zeta นั่นแหละมารวมกันครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของ Archangel ลำที่ 3 นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจากทีทาน โดยการก๊อปข้อมูลจาก Dominion ครับ ตัวของยานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีรูปร่างโชว์นะ แต่ว่าตัวของยานเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Dominion เป๊ะๆเลย เปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีทีทานก็แค่นั้นครับ รูปก็คงจะประมาณนี้ที่เป็นรูปของ fan-made มา ต่อไปจะเป็นเบาะแสอย่างที่ 2 ก็คือยานขนส่งครับ ในตัวของเนื้อเรื่องกันดั้ม Seed เนี่ยมันจะมียานขนส่งที่ชื่อคลาสว่า Cornelius Class ครับ ตัวของยานเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับ Archangel ให้เป็นยานสนับสนุน Archangel นะครับ Archangel Class เป็นยานจู่โจมที่รองรับการต่อสู้กับ Mobile Suit และมันสามารถบรรทุก Mobile Suit ไปได้ 5 ตัวถึง 6 ตัว ซึ่งจำนวนเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่ ส่วนตัวของคอร์เนเลียสเนี่ยมันจะมาเสริมในจุดนี้ครับคอร์เนเลียสเป็นยานขนส่งซึ่งสามารถขนส่ง Mobile Suit ได้หลายสิบตัวแล้วก็ยังขนส่งอะไหล่อีกด้วยนะครับมันมีอะไหล่ของ Mobile Suit อาวุธยุทโธปกรณ์ของ Mobile Suit และอะไหล่ของยานรบเสบียงต่างๆอยู่ในยานลำนี้หมดเลยซึ่งตัวของยานสามารถที่จะ docking หรือว่ารวมร่างเข้ากับ Archangel ได้ด้วยนะครับมึงจะล้ำไปไหนวะเนี่ยยานจะทำการ docking ด้านหลังของตัวยานเข้ากับส่วนขาด้านหน้าของยาน Archangel เข้าด้วยกันนะครับหรือว่าเชื่อมต่อตัวของ linear carapace และส่วนคอนเทนเนอร์ของยานที่ใช้ในการเก็บของซึ่งตัวของยานลำนี้เนี่ยหนึ่งลำถูกสร้างพร้อมกับ Archangel เลยหรือก็คือตัวของยานนั้นอยู่ที่เฮลิโอโปลิสครับแต่ว่าหลังจากที่เฮลิโอโปลิสระเบิดเนี่ยยานลำนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้และถูกเก็บไปโดยกลุ่มจังกิวอัปเกรดให้กลายเป็นยานชื่อรีโฮมในเนื้อเรื่องกันดั้ม seed มีการปรากฏตัวของยานลำนี้อยู่ด้วยกันกับกองยานที่ 8 เลยนะครับซึ่งมาขนส่งอุปกรณ์ให้กับ Archangel นั่นแหละแค่ไม่ได้มีการ docking อันหนึ่งที่ไม่ได้ docking กับ Archangel เนี่ยเพราะว่า Archangel มันจะลงไปที่โลกครับถ้าเกิดว่า docking ขึ้นมาเนี่ยอีลำนี้อยู่ไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นยานที่ขนส่งในอวกาศเท่านั้นนั่นเองครับในตัวของเนื้อเรื่องมีการปรากฏตัวของยานลำนี้จำนวนทั้งหมด 3 ลำด้วยกันนะครับซึ่งลำแรกก็อยู่ที่เฮลิโอโปลิสสร้างพร้อมกันกับ Archangel ให้เป็นยานสนับสนุน Archangel ตั้งแต่แรกก็เลยสร้างขึ้นมาพร้อมกันเพราะต้องทดสอบระบบ docking ด้วยไงแต่ว่าตัวของยานเนี่ยกลับถูกจังกิวเอาไปซะอย่างนั้นส่วนอีก 2 ลำเนี่ยอยู่ที่กองทัพโลกนะครับในตอนที่ Dominion ปรากฏตัวช่วงสุดท้ายของกันดั้ม seed เนี่ยก็มียานลำนี้ประกบข้างมาด้วยนะครับเพราะมันเป็นยานสนับสนุนไงใช้คู่กันเลยเว้ยแค่ไม่ได้ docking ก็แค่นั้นเองแล้วก็ยานยังเหลืออีก1ลำที่กองทัพโลกแล้วคิดว่าอีก1ลำสร้างให้ใครล่ะก็น่าจะเป็น Archangel ลำที่3นะครับแต่เราไม่ได้เห็น Archangel ลำที่3ในตัวของเนื้อเรื่องไงอันนี้คือโดยส่วนตัวนะคิดว่า Archangel ลำที่3ถ้าเกิดว่าทีมงานมันอยากจะใส่เนื้อเรื่องให้กับลำที่3จริงๆเนี่ยคิดได้ว่าลำที่3นั้นอาจจะยังสร้างไม่เสร็จครับเพราะว่าในตัวของเนื้อเรื่องมันก็เพิ่งสร้าง Dominion เสร็จเองเป็นไปได้ว่าลำที่3เนี่ยยังไม่ได้สร้างหรือไม่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยไม่ได้มีการปรากฏตัวอยู่ในตัวของเนื้อเรื่องหลักก็เท่านั้นเองต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายแล้วก็คือชื่อของยานครับชื่อ Archangel Class เนี่ยโอเคมันเป็นชื่อคลาสของยานส่วนชื่อของตัวยานเนี่ยมันมีที่มาจากลำดับยศของทูตสวรรค์ซึ่งก็จะมีลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3 Archangel จะเป็นลำดับที่3ครับส่วน Dominion จะเป็นลำดับยศที่2ลำดับยศที่1ก็คือเซราฟิมมีความเป็นได้ไหมว่าอีลำที่3อ่ะน่าจะชื่อเซราฟิมโอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。